สวัสดีครับ พี่ช่างและอาจารย์ช่างทุกท่านครับ ก็วันนี้ครับพบปัญหา ฟีลาโน่นะครับเนี่ย ก็ไฟไม่ชาร์จนะครับ รถลูกค้าแบตหมดบ่อยนะครับ รถลูกค้าแบตหมดบ่อย ไฟไม่ชาร์จ นะครับ ก็คันนี้นะครับ เจอปัญหาบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟชาร์จนะครับ ก็ ตรวจเช็คครั้งแรกนะครับ ก็มาอาการไฟไม่ชาร์จเหมือนกันนะครับ ขึ้นรหัส สี่หก นะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็ค ในส่วนของ แรงเคลื่อนไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ปรากฏว่า มันไม่ชาร์จนะครับ ไม่มีไฟชาร์จเลยนะครับ พอเอาแบตไปชาร์จแล้วก็มาใช้ใหม่นะครับ ก็แบตหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับ ไฟไม่ชาร์จ สิ่ง ครั้งแรกนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่เข้ามา ก็พบปัญหานะครับ นี่ครับ กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยแหละนะครับ มาครั้งแรกเลยนะครับ ผมเจอปัญหา ข้างในนะครับ มันจะมีขั้ว นะครับเนี่ยนะครับ ขั้วตรงนี้นะครับ มันสกปรกนะครับ ผมก็ได้ทำการ ขัด ทำความสะอาดนะครับ ขัดทำความสะอาดให้มันสะอาดนะครับ ก็เอาไป ใช้นะครับ ไฟก็กลับมาชาร์จเหมือนเดิมนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จ ไฟกลับมาชาร์จเหมือนเดิมนะครับ หลังจากแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ ไฟกลับมาชาร์จปกติ ก็นำรถ ส่งลูกค้านะครับ แต่ก็ เคสนี้นะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ เช็คฟรีนะครับ เช็คฟรี ก็ ครั้งแรกเช็คฟรีนะครับ ก็ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอ ทำไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เกือบเกือบเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับ ยี่สิบกว่าวันเกือบเกือบเดือนนะครับ ก็กลับมาเป็นปัญหาเดิมนะครับ ขึ้นรหัสสี่สิบหก ขึ้นรหัสสี่สิบหกนะครับ ไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ก็มาวันนี้นะครับ ตรวจเช็ค ความต่อเนื่องนะครับ ตรวจเช็คความต่อเนื่องของสายกาวนะครับเนี่ยนะครับ ตรวจเช็คความต่อเนื่องสายกาวสายสีดำนะครับที่อยู่แผงชาร์จนะครับ ตรวจเช็คปรากฏว่ามันไม่ลงกาวนะครับ ตรวจเช็คปรากฏว่ามันไม่ลงกาว ก็ ผมตรวจเช็คระหว่างขั้วนี้นะครับสายสีดำ กับ ชุด เนี่ยครับ เรียกว่าจุดรวมจุดรวมกาวนะครับจุดรวมลงกาวนี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับปรากฏว่า มันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ พอไม่ต่อเนื่องกันปุ๊บ มันก็ไม่ลงกาวนะครับ ก็ ทีนี้นะครับ เลยแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหา มาครั้งนี้นะครับปลั๊กหลวมด้วยนะครับ มันจะมีปลั๊ก สายสีนี่ครับสายสีดำนี่แหละนะครับนี่ สายสีดำอยู่ที่แผ่นชาร์จนะครับ มันหลวมอยู่ตรง มันหลวมอยู่ตรงปลั๊กตัวนี้นะครับพอดี พอดีมันหลวมนะครับทีนี้ทำให้มันไม่ไม่ต่อเนื่องนะครับ มันไม่ลงกาว ทีนี้ตัดปัญหาเลยนะครับก็ นำนะครับสายไฟ ประมาณ หกเส้นนะครับอยู่ตรงนี้หกเส้น ก็คือจุดมัดรวมลงกาวเนี่ยหกเส้นก็จับมัดรวมกันเลยนะครับ ตัดปัญหานะครับ ก็หลังจาก แก้ไขปัญหาเสร็จ ไฟก็กลับมาชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ไฟก็กลับมาชาร์จเหมือนเดิม นะครับก็ ผม เจอปัญหานะครับซ่อม ซ่อมรถวันไหนนะครับก็เจอปัญหาก็จะเอามา ให้ เอามาลงกลุ่มเรื่อยๆนะครับผมยังไม่เก่งหรอกนะครับ ผมต้อง ขอบอกก่อนว่าผมยังไม่เก่งนะครับ ผมยังไม่เก่งนะครับเพียงแค่อยากนำ ประสบการณ์ที่เจอในแต่ละวันในการซ่อมรถมาลงเผื่อมีคนที่ยังไม่รู้นะครับเผื่อมีคนยังไม่รู้นะครับ ให้เขาได้รับทราบนะครับ แต่ ถ้าหาก อาจารย์ แต่ถ้าหากพี่ช่างและอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ ที่ ที่ ต้อง เรียกว่ามีประสบการณ์มากๆนะครับก็มีความชำนาญแล้วก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการไหนนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็ สายกาวนะครับ สรุปนะครับสายกาวที่ออกจากแผ่นชาร์จนะครับ มันไม่ลงกาวนะครับ มันไม่ลงกาวนะครับ อพอตรวจเช็คตรงนี้กับโครงรถนะหรือตัวเครื่องรถเนี่ยนะครับ มันไม่ลงกาวนะครับ ก็มาตรวจพบก็เจอจุดเดิมนะครับ จุดนี้เคยแก้ปัญหา มีคราบสกปรก มีคราบสกปรกนะครับ เคยแก้ปัญหาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พอมาวันนี้อีกนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ลงกาวนะครับ ก็ไม่ได้ลงกาวมาจากสิ่งสกปรกนะครับ ทีนี้ มันไม่ลงกาว เนื่องจากปลั๊ก เนื่องจากปลั๊กตัวนี้มันหลวมนะครับ เนื่องจากสายไฟที่มาจาก regulator rectifier เนี่ยมันหลวม ออยู่ตรงนี่แหละนะครับ อยู่ตรงปลั๊กเนี่ย ก็เลย แก้ไขโดยจับมัดรวมทั้งหมดเลยนะครับ สายไฟมีอยู่หก หกเส้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีทิกความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่เจอปัญหาหรือ คนที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ ก็หวังจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ เผื่อ ท่านใดนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ มีความรู้นะครับอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แนะนำ ลงใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอ ฝากนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ